ถุงน้อยจังได๋ หัด
บ่ปะเลย ลองเบิ่งแล้ว จักเจ้าของเอาไปไว้ จับปลาไว้อยู่
อุ้ย หลาย อุ้ย น้ำแห้งอีปูดูดตีนละ
จับพือออกมาออมสิน
จับไป ตีนเราดูด มันดูดตีนเราอยู่นี่มันไปบ่ได้
ไปจับผ้าพือออกหั้นนะออมสิน นั่นเด้ นั่นเด้ สาหั้นเด้ อ้าย บ่เห็น ย่อขึ้นมาเบิ่งดูนี่ ในกล้องนี่แหม บ่ได้เอาหมวกคันห่มมา ปลาทดทน คือติดกระดุง
ปกติเที่ยงมันอยากให้ ปลา
แม่น แลงๆ คือปลาทดทนอยู่ ตัวใหญ่อยู่เด้ล่ะ
เล่นบักกึกเลยเพิ่นก็ดี
เออ
ก็มีลูกกับลูกพ่อ
ปกติหั่นเฮาสิมาแต่ตี 4
อันนั้นลุงคำ พ่อเขาบักวันบักเพียน
ย่านมันบ่แห้งสิ
บาดนี้ก็
ฝากให้เด็กน้อย
เราก็เอามา
ไคเนาะ มื้อนี้แดดดี
อยู่นี่บักอัน
ฝากไปเกาหลี
กึกก็ดี
เกาหลีบ่กินบ่อึดว่าซั่น ปลาอยู่เกาหลีสุดแต่หาบ่เป็น
ลูกบ่วาง
มีแต่หมู่หาให้
แต่ว่ามันเห็นกูมัน
เพราะว่าอันเฮ็ดก็คือบ้านเฮา
นั่นเลยบ่เกิดมัน
เออ เราฮู้จักพี่น้องเนาะ
ยังบ่ได้ไปเก็บอยู่นี่
นั่นเด้ เล่กินแม่น้ำ
วันนี้กัน โอ้ย
ผุ่นออมสินมันเอา กินบ่การ โอ้ย
แม่นหยังหาอุ้ย นำมือเจ้าหา
ให้เขาลงก่อน
แม่นหยังนำมือเราหา
แนวกวด
แนวกวด แนวไล่
โอ้ เขาเฮ็ดงานเป็นทีม
อันนี้ไอ้กาเนี่ย
โอ้ย ถือว่าเด็ดนะ
เอาเลยพ่อ โดดไล่ดิ
เอาแม่ เอาแม่
อุ้ย บักออมสิน
ตีนเหยียบไว้ซะก่อนนะ ลงมาไปจับตีนซอยเพิ่นก็ได้ มึงคือบ่ลงทางพี้เดี๋ยวดิ เอาโทรศัพท์ออกละบ่ เจ้าไปเหยียบตีนอันเข่ง โอ้ ตีนแยงพุ้นเอ้ย ข้ามเลย ลาก ลากเลยบัดนี้ บักออมสินจับอันปลายเทิงๆ หั่นน่ะ
ใช่ เอาไป
บักออมสินจับปลายอันแยงขึ้นนี่หั่น
โอ้ เนี่ยก็ว่า
โอ้ เอาเลย เอา ถือ
โดด เปิดน้ำ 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 กูจะหาถุงมาตักเอาให้เขาเลยแหละ กูก็บอกแนวมาใส่
เขาได้ใส่พร้อมแล้ว
มาอ้วนแล้วกูไล่ไปเดี๋ยว นี่นะ ไปเอาคุมาให้พ่อมึงเลือกเอาปลาอันนี้เร็วๆ นี่ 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 ไว้
ปลาฮากกล้วยบุญ โอ้ ปลา
โอ้ ปลาหลายเนาะ ปลาขาวๆ อันนี้
เป็นแบบ
โดด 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 อยู่ในผักอันนั้นยังเต็มอยู่เนาะ
พุ้นน่ะ พวกอุ๊ย
อยู่ในผักอันนั้นเต็มอยู่
แล้วกระต่าสูมาไป
ถ่ายให้หน่อยดิ
เอาไปให้อีสังกับคน
เขาห่อกับอีสังเท่านี้
จังใดบ่เลือกเอาตัวใหญ่
มัน
เอาปลาอีหยังห่อ
ตัวที่ง่าย
อุ้ย ปลายาวๆ นั่นน่ะ นี่ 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 นี่
กล้วยเหรอ
แม่บอกเพชร แต่นั่นก็เอาไปให้แม่มันกินนะ ปลากุหลาบ
โอ้ ลืม เบิ่ง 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 อ่ะ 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 พอ
อันนี้เอาไว้อีสังกับอีพรเด้อ
เล็บเอาน้อยน้อย ปลากุหลาบเนี่ยนะ
ถุงน้อยจังใด หัด
เอาส่ำนั้นอ๋อ
เอาซ้ำมาตักแบ่งกัน เขาเอาแนวใส่มาก่อน
ดูปลาป้าไว้อีหยังทุ่ง
ตัวสีมันสีปล่อยงามนั่นบ่ขำมา